สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราก็อยู่ในช่วงรีวิวกินโชว์เป็นช่วงนี้อีกแล้วเนาะทุกคน และสิ่งที่ Tookta จะมารีวิวในวันนี้ก็คือจะเป็นน้ำของประเทศลาว เย้ คือ Tookta ซื้อมาก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบหรือ สี่รสด้วยกัน อันแรกก็จะเป็นชาเขียว ก่อนจะกินเราก็ต้องสั่นก่อน ดมแป๊บ ก็เป็นกลิ่นชาเขียวนะนะ กินเลยเด้อ คืออันนี้มันจะหอมชาแล้วก็ค่อนข้างหวาน แต่ก็มีความขมแบบความขมอยู่ปลายลิ้นนะทุกคน มันจะเป็นความขมของชา สรุปแล้วตัวนี้คือหวานหอมแล้วก็ขมนิดๆ มาที่อันต่อไปทุกคน อันนี้จะเป็นชานม เฮากะสั่นก่อน เหมือนเดิม อ่ะ แกะบ่ได้นะ โอ้ ดมแป๊บ อืม หอมชา คือพวกชากะยกโป้เลย มาเฮามาซิมกันเลยทุกคน อืม ทุกคนอันนี้แซ่บ <sighs> คือหอมชา แล้ว Tookta รู้สึกว่ามันบ่หวานเกินไปอ่ะ เออ อร่อย อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บแฮงเลยทุกคน มาอันต่อไปกันเลยทุกคนก็คือโกโก้นั่นเอง สเต็ปเดิมสั่นก่อนดื่มนะจ๊ะ มาเบิ่งดูว่าโกโก้จะเป็นแบบหวานน้อย หรือหวานหลาย ขั้นขึ้นชื่อว่าเป็นโกโก้นี่ต้องมีความขมนะทุกคน มา แกะเลยเด้อ ชิป อี อืม บ่ค่อยได้กินปานใด <laughs> กินเลยเด้อ เป็นโกโก้ที่แปลก <laughs> สำหรับ Tookta Tookta ว่ามันแปลก คือ Tookta เป็นคนที่กินพวกโกโก้มาหลายเนาะ มาตรฐานโกโก้ Tookta ก็อาจจะสูงแน่นิดนึง คือมันบ่ มัน มันบ่ได้ขมแบบกลมกล่อมมาทุกคน คือมันขมแปลกๆ แต่ถามว่ากินได้บ่ กินได้เนาะทุกคน อ่ะ ถือว่าเฮาผ่านไปแล้วเฮามาเบิ่งอันต่อไปกันเลยดีกว่า นี่อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นอันที่แบบยอดฮิตโคตรๆเลยสมัย Tookta เฮียนอยู่มอต้นเนาะ อันนี้นี่แบบโอ้ยโคตรบูมโคตร อื้อหือ คือทุกคนฮู้ดีอยู่แล้วเนาะว่ามันแซ่บเนาะทุกคน คันใครที่เป็นคนลาวนะจะฮู้ดีเนาะว่าอันนี้นี่แบบมันแซ่บโคตรๆเลย อันนี้จะเป็นน้ำสาลีเนาะ สาลีก็คือข้าวโพด แกะกันเลย อี้ น่ะคือขาวให้แล้วบัดนี้ <laughs> อ่ะดมมังกรเนาะทุกคน จะกินอย่างก็ต้องดมก่อนเนาะบ่ฮู้เป็นหยังจะมีความหอมของสาลีเป็นปกตินะ กินเลยเด้อ ถือว่ามีความแซ่บเนาะ มีความหอมความหวาน ต่างแต่ว่าตัวนี้มันเขาจะจะแบบกันตองมาดี จะบ่มีแบบพวกกากใยอีหยังหั้นนะจะบ่คือแบบสมัยตะกี้ที่ตุ๊กตากิน แต่ถามว่ามักแบบใดตุ๊กตามักแบบสมัยตะกี้หลายกว่าเนาะ ก็คือกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกถึงแบบคือเฮากินน้ำสาลีอีหลีอีหลีหั้นนะที่แบบกินอะไรมันยังมีความแบบเป็นตอนสาลีอยู่ แล้วต่อไปเด้อทุกคนตาดาอ่านี่คือจอกคั้นเอาทั้งสี่น้ำนี้ผสมลงไปนะสิเป็นจังไดทุกคนเออมามาลองกันเลยดีกว่าเริ่มจากอันแรกเนาะใส่น้ำสาลีลงไปก่อนชวบอ่ะเอานิดนึงพอต่อไปใส่ชาเขียวเด้อชุบต่อไปก็ใส่ชานมลงไปอยากบอกว่าชานมนี่แซ่บแฮงเลยทุกคนโอ้ยตอนนี้สีก็เป็นแบบคือสีมันเป็นแบบสีส้มแล้วมีอมเขียวนิดๆนะทุกคนแต่ว่าสามอย่างนี้ผสมกันนี่เป็นตาแซ่บอยู่เนาะอันเดี๋ยวขอซิมมันก่อนละกันกินตอนนี้เป็นกินชาเขียวเลยทั้งๆที่ตุ๊กตาบ่ได้ใส่ชาเขียวหลายเด้อ่าลองซิมก่อนเด้ออือหือหวานเจี๊ยบคือกินสาลีนี่แบบถือกบมาเลยรสชาติสาลีก็ถือกบมาเลยมาต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่โกโก้กันเบิ่งเด้อทุกคนเด้อเป็นกินโกโก้ <laughs> คือมันบ่มีถั่วเหลืองนะทุกคนแต่ว่ามันกินคือแลตาซอยรสโกโก้รสช็อกโกแลตซะดอกกินเลยเด้อจากที่เมื่อกี้นะทุกคนคือแบบหวานเวอร์เลยนะพอใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็พอดีกินคือมันจะเป็นรสชาติชาเขียวแล้วก็เป็นกลิ่นของชาตัวนี้หลายกว่าเนาะนั่นแหละทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวน้ำจากประเทศลาวเนาะส่วนตัวตุ๊กตาเด้อตุ๊กตามักซองอันนี้ตาดาอ่าส่วนตัวตุ๊กตาตุ๊กตาจะมักสองอย่างนี้สำหรับใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเด้อเด้อทุกคนเพื่อที่ตุ๊กตาลงคลิปแล้วจะได้บ่พลาดเด้อช่วงนี้คลิปช้าก็ขออภัยหลายๆเด้อทุกคนเอ๋ยเพราะว่าคาบทจบนะจ๊ะมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อทุกคนฝอยยาวโพดบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อมั่วอีหยอ